สภาพริมแม่น้ำเละตุ้มเป๊ะเลยนะ ตอนนี้กรมเจ้าท่าเขาก็ยังเก็บผักตบชวาให้เราอยู่ เละจริงๆ เละจริงๆ น้ำยังเยอะ บ้านยังเละอยู่เลยนะ เจ้าท่า เละตุ้มเป๊ะเลย น้องปลาไปไหนหมดลูก เดี๋ยวก็กินข้าวนะลูกนะ น้ำ ดูนี่ซากสิ่งของเกลื่อนไปหมด เหมือนกรุงศรีอยุธยาแตกเลยนะ กรุงศรีอยุธยาแตกนะ ทิ้งซากความเสียหายไว้ ดูห้องน้ำพังหมดเลย ห้องน้ำพังหมดเลย เละตุ้มเป๊ะเลย เละหมด นี่เก็บล้างเก็บทำไปแล้วนะ เก็บล้างเก็บทำไปบ้างแล้วนี่ ประตูพังหมดเลย เหลือเลย เก็บล้างเก็บทำไปแล้วนะ ตรงประตูพังเลย ย่อยยับ ย่อยยับอับปาง ย่อยยับอับปาง นี่สภาพความเสียหาย ย่อยยับอับปางเลย